สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเข้าครัวกันค่ะ วันนี้จะพามาทำเมนูหมูสามชั้นผัดตะไคร้นะคะ วัตถุดิบตามนี้เลยนะคะ มีหมูสามชั้นค่ะ นี่พริกผัดนะคะ ยังไม่ได้ตำกำลังตำค่ะ มีพริกสดตะไคร้กระเทียมหอมแดงนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ วันนี้วัตถุดิบง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตำพริกก่อนนะคะ พริกผัดก่อนค่ะ ตำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆทำไอ้ตำพอหยาบๆนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ เริ่มทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะ วันนี้เปลี่ยนหัวแก๊สใหม่ค่ะ ไม่ได้ของใหม่นะคะ ของเก่า แต่ว่าเปลี่ยนแค่ขาตั้งให้มันสูงขึ้นค่ะ พอดีมันไม่สะดวกเลยค่ะ ตอนถ่ายทำคลิปนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นขาตั้งสูงค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็ผัด อุ้ยขอโทษค่ะ ขออภัยค่ะ ชนขากล้องค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว นำพริกผัดลงมาผัดเลยนะคะ ผัดพริกให้หอมก่อนนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะสะดวกนิดนึงนะคะ ขาตั้งกล้อง กับ เตาแก๊ส สูงเท่ากัน balance กัน สะดวกค่ะ หอมแล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มหอมแล้วค่ะเพื่อนๆ ให้ดู จะฉุนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอผัดก่อนนะคะ พริกแกงเริ่มได้ที่แล้วนะคะ พริกแกงผัด พริกผัดค่ะ ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยนะคะ ก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดพอ พริกผัดกับหมูเข้ากันนะคะ ให้ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ นี่เป็นน้ำล้างครกนะคะ น้ำล้างครกค่ะ เทลงไปเลย ก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ปรุงรสนะคะ ปรุงด้วยผงปรุงรสค่ะ ผงชูรสนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยนิดนึงค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสถั่วเหลืองนิดนึงนะคะ หรือซอสฝาเขียวอะค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆหาฝาครอบไว้ก็ได้นะคะ ขอครอบฝาไว้ก่อนนะคะ ให้สุกก่อนค่ะ เดี๋ยวมาเปิดดูกันนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ แล้วเปิดดูนะคะ ก็ผัดนะคะ กลับไปกลับมาค่ะ ผัดจนกว่าหมูจะนุ่มนะคะ เดี๋ยวขอเติมน้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าเหมือนหมูมันยังสุกไม่ดียังไม่นุ่มค่ะ ขอเติมน้ำนิดนึงนะคะ ผัดนุ่มๆอร่อยค่ะ ปิดฝาไว้ค่ะ เพื่อนๆคะ เปิดฝาแล้วก็ผัดนะคะ กลับไปกลับมานะคะ เดี๋ยวจะไหม้นะคะ แล้วก็ปิดไว้ค่ะ สลับไปสลับมาอย่างนี้นะคะ จนกว่าหมูจะสุกนุ่มได้ที่ค่ะ นี่ก็น่าจะสุกได้ที่แล้วนะคะ เพื่อนๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูง่ายๆแต่อร่อยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ เพื่อนๆ ตักข้าวรอเลยค่ะ